สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาพูด ถึงหลักการอีกอันนึงนะคะ ที่เราควรจะยึดไว้นะคะทำความเข้าใจไว้ก่อนที่เราจะออกแบบระบบอะไรก็ตามนะหลักการนี้เขาเรียกว่า mental models นะมันเป็น ทฤษฎีที่เขาบอก มาสอนเราอะว่าเฮ้ยเนี่ยสมองของมนุษย์เนี่ย นะคะได้สร้างแบบจำลองไว้นะว่าสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันทำงานยังไง นะทุกครั้งที่ผู้ใช้ทำอะไรลงไป ก็จะมีการเรียนรู้นะคะ แล้วก็จะ สร้างโมเดลไว้ว่าโอเค เห็นอย่างนี้นะ มีสี่ขา มีตรงกลางมีแผ่นสี่เหลี่ยมไว้อย่างเงี้ยคือเก้าอี้นะคะถ้าเรานั่งลงไปเราก็จะได้พักผ่อนขาเป็นต้นนะคะก็คือให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่มันเอาไว้ใช้งานยังไง และถ้าเราทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเห็นเก้าอี้นะแล้วมันมี3ขาเงี้ยนะขาหนึ่งหักเขาก็เดาได้แล้วว่าถ้าเขาไปนั่งเนี่ยเขาจะล้ม นะการออกแบบคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกัน นะเราอยากให้เขาเรียนรู้เราก็สร้างไอ้ mental model การใช้งานของระบบอะให้ถูกต้องและรวดเร็วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่ มนุษย์สามารถทำได้เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีๆก็เกิดได้นะมันเกิดมาจากประสบการณ์ของเขานะเขาเคยเห็น เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะมีขาสี่ขาแบบเนี้ยเขารู้ว่าเอ้ยเขาเคยไปนั่งบนเนี้ยแล้วก็ มันใช้นั่งได้แหละแต่พอไปเห็นอีกตัวหนึ่งนะคะอยู่ในห้อง lab lecture มีที่วางแขนข้างๆแล้วก็มีที่เปิดให้ดึงอะไรออกมาเนี่ยเขาก็จะต้องมาลองดูแล้วว่าเปิดนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นอ๋อเปิดนี้เสร็จแล้วดึงไอ้นี่ขึ้นมาถ้าพับตรงนี้ก็จะกลายเป็นโต๊ะได้เป็นโต๊ะเลคเชอร์นะทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากประสบการณ์การใช้งานทั้งนั้นนะคะบางคนเอ้ามันเปิดฝั่งนี้หรือเปล่า flip จากซ้ายไปขวาหรือ flip จากขวาไปซ้ายนะเขาก็ต้องลองผิดลองถูกถ้าลองแล้วเอ้ยมันทำไม่ได้มันก็เป็นไงคะมี feedback ให้เขาว่ามันเปิดไม่ได้อะนะคะแต่คุณเห็นเพื่อนข้างๆเนี่ยเอ้ยมีโต๊ะใช้เขาใช้กันยังไงคุณก็ต้องลองผิดลองถูกนะคะเหมือนกันนะคะถ้าเราอยากให้ผู้ใช้สร้างประสบการณ์ที่ดีกับการใช้งานระบบของเรานะคะแล้วก็เข้าใจว่าระบบของเราทำงานยังไง User Interface เป็นส่วนหนึ่งเลยที่จะทำให้ผู้ใช้ได้รับรู้ว่าเนี่ยเขากำลังทำผิดอยู่แล้วทำผิดเพราะอะไรถูกไหมคะแต่การที่เราจะมาเตือนหลังจากทำผิดแล้วเนี่ยมันเป็นการเสียเวลา ดังนั้นเขาก็เลยว่าคิดให้ดีว่าผู้ใช้มีความรู้อะไรอยู่แล้ว นะคะแล้วเอาความรู้ตรงนั้นนะมาออกแบบเพื่อผู้ใช้จะได้ไม่ต้องมาลองผิดลองถูกรู้เลยว่าเห็นอันนี้แล้วจะต้องทำอย่างไรจาก mental model ที่เขามีอยู่ นะคะอันนี้คือประเด็นแรก นะดังนั้นนะคะมาดูตัวอย่างกันนะคะการที่มนุษย์จะสร้าง ความเข้าใจเราก็สร้างแบบจำลองไว้ว่าอะไรทำงานยังไงเนี่ยมันมาจาก UI ที่ดียังไงนะคะนะอันแรกเลยดูนะคะตัวอย่าง นะเปิดมาหน้าแรกเลย คุณเห็นข้อความอันแรก enter your name and password and press go ง่ายไหมคะอ่ะใส่ชื่อใส่ password แล้วก็กด go เลยนะ หรือนะคะหรือโปรแกรมเมอร์บางคนแบบอยากโชว์ proud ตรงนี้นะ ฉันมีความปลอดภัยด้วย เขาก็บอกว่า enter your username and password อ่ะใส่ username แล้วก็ password นะ แล้วโปรแกรมของเราเนี่ยจะเอา password ของคุณเนี่ยไปเปรียบเทียบ ไปใส่ในอัลกอริทึมที่จะมีการ encrypt ข้อมูลทำให้มันปลอดภัยมากขึ้น แล้วข้อมูลตรงนี้ก็จะถูกส่งผ่าน JDBC driver ไปที่เซิร์ฟเวอร์อีกอันหนึ่งที่เราเก็บ password ไว้ แล้วมันก็จะพยายามต่อเพื่อให้ไปถึงเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ให้ได้ 1-100 ครั้งนะคะถ้ามันต่อได้แล้ว นะคะ มันก็จะเข้าไปล็อกอินเข้าไปใน Database ที่เก็บแบบ Oracle นะคะ แล้วก็เช็คว่ามีผู้ใช้คนนี้ตรงกับที่อยู่ใน Database ไหม มีการเปรียบเทียบ user password ที่encrypt มาแล้วเป็นต้นนะ อันเนี้ยคือโปรแกรมเมอร์นะคะ ในมุมมองโปรแกรมเมอร์ถ้าเขียนอย่างเงี้ยผู้ใช้น่าจะมีความเชื่อถือไหมมีความปลอดภัยให้เขาเห็นเลย แต่ในมุมมองผู้ใช้ฉันไม่สนหรอกว่าคุณไปทำอะไรมา ฉันรู้แต่ว่าหน้าที่ของฉันคืออะไร ดังนั้นนะคะ user interface แบบแรกจะโดนใจผู้ใช้และทำให้เขาเข้าใจการใช้ระบบแล้วก็ครั้งต่อไปพอเขาเห็นกล่องแบบเนี้ยเขาก็จะรู้แล้วว่าเขาจะต้องใส่ username password แล้วก็ press go นึกออกไหมคะ การที่เราจะให้เขาสร้าง mental model สร้างแบบจำลองการทำงานอะไรได้ง่ายๆ คุณจะต้อง ช่วยเขาผ่าน UI นะตรงนี้ก็คือ dialog box อ่ะการสื่อสารนะคะ มันจะต้องตรงประเด็นว่าให้เขาทำอะไรแล้วเขาจะได้อะไร นะตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยในการออกแบบ user interface นะผู้ใช้แต่ละครั้ง นะเขาไม่มีเขาจะเห็นแค่ UI อ่ะเขาจะไม่เห็นข้างหลังว่าคุณไปเขียนโค้ดอะไรมายังไงนะเขาจะสร้าง mental model สร้างแบบจำลองว่าระบบคุณทำงานยังไงจาก UI ของที่เขาเห็นนะคะเพราะฉะนั้นนักออกแบบนะคะก็จะต้องออกแบบยังไงให้ เขาสร้าง mental model ได้ดี นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ยึดหลักๆเลยว่าผู้ใช้อะไม่เหมือนเรานะ ผู้ใช้เขาไม่สนใจว่าเทคโนโลยีมันทำงานอย่างไร เขารู้แต่ว่าหน้าที่เขาคืออะไร แล้วเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการออกมาหรือเปล่านะ Remember the user is not like me จำคำนี้ไว้เลย เวลาคุณออกแบบแต่ละครั้ง นะคะสิ่งที่คุณทำโปรแกรมมันวุ่นวายขนาดเนี้ยนี่คือโค้ดที่คุณเขียนนะคะอันนี้คือแบบที่เราคุยกัน นะแต่สิ่งที่ผู้ใช้จะเห็นคืออย่างนี้เวอร์ชันนี้ นะเขาจะไม่เห็นความวุ่นวายของโค้ดแต่เขาจะเห็นเลยว่าเขาจะต้องทำอะไรแล้วเขาจะได้อะไรออกมา ง่ายๆ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องจำทุกครั้ง ถ้าเราอยากให้ผู้ใช้ สร้าง mental model ที่ดีนะ user interface เป็นสิ่งที่สำคัญ user interface มีอะไรบ้างล่ะ ส่วนแรกเลยนะคะ การเลือกเมนู ถูกไหม การเลือกเมนู การเลือกใช้คำ ถ้าเราใช้คำที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้ว แปลว่าอะไรคะ เขามี mental model ของเมนูปุ่มเหล่านี้แหละ Microsoft Office นะคะ ใช้ตัวนี้นะ และหลาย ๆ โปรแกรมแหละก็ใช้ตัวนี้ Adobe ก็เหมือนกันนะ ใช้คำว่าไฟล์ ใช้คำว่า insert ใช้ shortcut Control C Control V พวกนี้เพราะอะไร เพราะเขารู้อยู่แล้วคนใช้คอมพิวเตอร์จะรู้shortcut เหล่านี้ มี mental model อยู่แล้ว ถ้าจะใช้ Control V นะ ต้องไปเลือก จุดที่จะต้องจะเอาคำไปแปะไว้ก่อน ถูกไหมคะ หรือจะเอารูปไปแปะไว้ แล้วก็มันกด Control V แล้วมันรูปหรือคำที่เราก๊อปไว้มันจะมาแปะไว้อย่างเงี้ยนะ คือผู้ใช้สร้าง mental model ไว้แล้ว แต่กว่าที่จะสร้าง mental model ได้เนี่ย มันมาจากไหน มันมาจากการลองผิดลองถูกใช้แอปพลิเคชัน หรือใช้ระบบต่างๆ Microsoft Office ถ้าเป็นคนใหม่มือใหม่เลยเพิ่งมาเปิดใช้ครั้งแรก เขาก็ต้องมาดูว่า เฮ้ย การ Copy เนี่ยมันทำยังไงนะคะถูกไหมคะ UI ที่ดีมันก็จะนำเสนอMicrosoft ทำยังไง เมนูไหนที่ตอนนี้เขาทำงานได้ มันก็จะเป็นสีดำ แต่เมนูไหนที่เขาทำงานไม่ได้ มันจะเป็นสีเทาไป ถูกไหมคะ พอมันเป็นสีเทาเขาก็รู้แล้ว อ๋อมันเป็นสีเทาไหนดูซิ ลองกดซิ อ๋อ กดไม่ได้ แปลว่าฟังก์ชันนี้ทำงานไม่ได้ กับตอนนี้ที่เราเลือก UI เลือกทำไว้อยู่ ถูกไหมคะ มีอะไรอีกที่เราสามารถช่วยเขาได้ การเขียนนะคะ เห็นไหม การเขียน instruction การเขียน dialog ที่จะโต้ตอบระหว่างคอมพิวเตอร์กับมนุษย์ มันจะต้องเป็นอะไรที่ง่ายๆนะ เช่น put your key here and turn ใส่กุญแจเข้าไปนะ แล้วก็หมุน นี่คือสิ่งที่ผู้ใช้ต้องทำนะ เราจะไม่ไปบอกเขาว่า go get various shape really small wedges นะคะ ก็คือเนี่ยเอาไอ้ปุ่มเล็กๆตรงเนี้ยเสียบเข้าไปนะ ทีละจุด ทีละจุด ทีละจุดนะ เข้าไปในรูพอใส่เสร็จแล้วนะคะ จุดเหล่านี้มันจะไปตรงกับล็อกที่อยู่ในตัว รูกุญแจ แล้วตัวล็อกตรงนี้มันก็จะช่วยค่อยๆค่อยๆนะคะ หลังจากที่เราหมุนลูกกุญแจเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวพินตรงนี้มันไปขยับตัวลูกบิดตรงที่มันล็อกประตูอยู่ ทำให้เราสามารถเข้าไปได้ เราจะไม่ไปเขียนอย่างเงี้ยให้ผู้ใช้อะค่ะ เราจะบอกเขาแค่ว่าเราให้เขาทำอะไร การที่สิ่งที่อยู่ข้างในเรารู้คนเดียวก็พอแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของการสร้าง mental model นะคะ การสร้าง mental model เนี่ยนะ คนที่จะสร้างตู้ ATM อะไรขึ้นมา สมมุติว่าเราจะต้องสร้างระบบใหม่นะคะ เราบอกว่าเราจะต้องสร้างตู้ATM ขึ้นมา ตู้ ATM เขาทำยังไง เขาก็ไปดูว่า คนจะต้องเข้าใจว่าอะไร จะต้องมีบัญชีอยู่แล้วถึงจะใช้ตู้ ATM ได้ ถูกไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจแล้วคนที่มีบัญชีอยู่แล้วก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาทำธุรกรรมอะไรได้บ้าง ถอนฝากดูเลขบัญชีดูจำนวนใช่ไหมคะ เนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจว่ามนุษย์ รู้อยู่แล้วถ้าคนที่มีบัญชี เพราะฉะนั้นในเมนูตรงนี้ถ้าเราเขียนคำว่าถอน เขียนคำว่าฝาก เขาจะเข้าใจว่าโอเค การถอนคืออะไร การฝากคืออะไร นะ เราก็จะสามารถออกแบบเมนูโดยใช้คำที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้วมาใช้ออกแบบ user interface ได้ มาดูอันนี้ เราเคยกดใช่ไหมคะ เนี่ยตู้ที่มันกดเอาขนมออกมาใช่ไหม มันก็ใช้ ระบบอะไร ตรงนี้มันมาจากไอ้ตู้ขนมตรงนี้ค่ะ สมัยโบราณมันจะมีตู้นี้ก่อนใช่ไหม ตอนแรกๆที่คนเห็นก็จะไม่รู้ อ้าว มันต้องทำไงเนี่ย อ๋อ หยอดเหรียญเข้าไปนะ แล้วก็หมุน แล้วลูกไอ้เนี่ยมันจะออกมา ตู้เหล่านี้ก็ใช้คอนเซปต์ของตู้เนี้ยแหละ ตู้โบราณเนี่ย ก็คือจะมีช่องใส่เงินเหมือนกันเลย เห็นไหมคะ มีช่องใส่เงิน ให้คนเห็นเรียงลำดับชัดเจน ข้างบนเป็นช่องใส่เงิน ต่อมา เนื่องจากว่าตู้สมัยใหม่มันมีให้เลือกได้ อันนี้ไม่มีเลือกถูกปะ มันก็เลยมีปุ่มเพิ่มเติมว่าคุณจะเลือกอะไรล่ะ ถูกไหมคะ แล้วก็มีปุ่มที่ของจะออกมาให้ เห็นไหม ก็จะมีช่องที่ของออกมาให้ มันก็จะสร้างมาจาก mental model เดิมตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะสร้างอะไรนะ หรือระบบก็ตามเราต้องคิดว่าผู้ใช้มีความรู้อะไรเดิมอยู่แล้ว สร้าง mental model ของการทำงานอะไรไว้แล้วบ้าง เอาสิ่งเหล่านี้มาออกแบบ นะคะแต่บางครั้งก็ต้องระวัง ดูอันนี้เห็นไหมคะ ถ้าเราจะเอาสิ่งของที่อยู่ B10 นะคะ เป็น sneaker bar ตรงนี้อยู่ B10 นะ ทำไงอ่ะ ปกติเราทำไงคะ กด B เสร็จปุ๊บ เรารู้เลย กด 1 แล้วก็ 0 แต่อ้าว กด 1 ไปแล้ว บ้าบอมากเลย ตรงนี้มันมีเลข 10 มันไม่มี 0 เพราะฉะนั้นคุณจะได้ B1 ซึ่งก็คือ ไอ้ตัวทิส ตัวเรตัวนี้ออกมา มันก็จะทำให้เรารู้สึกเสียความรู้สึกตรงนี้เพราะอะไรคะ เพราะเขาไม่คิดถึง mental model ที่ผู้ใช้มีอยู่ในสมองของเขา นะเขามานั่งออกแบบเองว่าอ้าวก็เลขมันมี1ถึง10อ่ะ เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องใส่1ถึง10เข้าไปสิ นี่คือการออก ความผิดพลาดของการออกแบบแบบงี่เง่ามากอะนะคะ มันทำให้เสียหาย ผู้ใช้เจอตู้นี้แล้วเนี่ยบางคนมาเขียนด่าที่ตู้เลยด้วยซ้ำว่า บ้าที่สุดมันทำไมมีเลข10มันก็ต้องเป็นเลข0สิ ฉันเลยไม่ได้กิน Snickers bar ฉันได้กินเลแทน เนี่ยคือความผิดพลาดที่ค่อนข้างร้ายแรง ถ้าเรานึกถึงเป็นระบบอะแล้วเราไปออกแบบเลขผิดตรงเนี้ยเขากดเงินผิดเลยนะหรือโอนเงินไปให้คนผิดเนี่ยมันเป็นปัญหาที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นคุณต้องดูว่าแบบเดิมที่เขาสร้างไว้ในสมองอะมันคืออะไรนำสิ่งเหล่านั้นอะมาออกแบบนะคะให้ระบบเราใช้งานง่ายขึ้น ให้เขาไม่ต้องมาสร้าง มาเรียนรู้จากความผิดพลาด อย่างคนนี้ไม่มีทางเลือกไอ้ตู้นี้มันอยู่ที่ทำงานเขายังไงก็ต้องใช้ทุกวัน เขาครั้งแรกถูกไหมคะ เขาจะแค้นใจมันมากอะโอ้โห อยากกิน Snickers ไม่ได้กินเลใช่ไหมคะ กด B 1 มาเลยเล อยากกิน B 1 B 10 ครั้งต่อไปมาวันต่อไปมาเรียนรู้แหละว่าตู้นี้มันงี่เง่า อยากได้ B10 ก็ต้องกด B แล้วก็มาที่เลข 10 นี่คือการสร้าง mental model ใหม่ คนจะมีการปรับ mental model ใหม่ไปเรื่อยๆ หลังจากการเรียนรู้ระบบนะคะ อันนี้คือเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องรู้เวลาเราจะออกแบบอะไรก็ตามนะ มันจะเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งเลยที่สำคัญมากนะคะ เรียกว่า mental model การสร้างแบบจำลองการทำงานของสิ่งของในสมองของมนุษย์ โอเคค่ะ วิดีโอนี้อาจารย์ขอพอแค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ